คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัว สร้างมหากุศลอุทิศแก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์ครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักตาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ไปขาหนึ่งแล้ว
อีกขาหนึ่งยังไม่ได้ก้าวฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน แต่นั้นจิตที่ก้าวเข้าสู่โลกุตระเนี่ย มีจิตอยู่ขณะหนึ่งชื่อว่าโคตรภูญาณ มีนิพพานเป็นอารมณ์แต่จิตยังเป็นโลกิยะยังเป็นมหากุศลจิตอยู่ จิตที่มีมาเป็นมหากุศลจิตแต่มีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นแหละเรียกว่าโคตรภูจิตหรือโคตรภูญาณ อ้าวมีคำถามอีกไหมครับดีครับ คำถามที่เกี่ยวกับบรรยายเนี่ยโอ้วิเศษเลยช่วยกัน เป็นตัวแทน ในคำถามนะฮะ ในความสงสัยมีอยู่สองอย่างนะฮะ ฟังแล้วรู้เรื่องเข้าใจหมดก็ไม่รู้จะสงสัยอะไรเหมือนกันนะ กับฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยก็ไม่รู้จะสงสัยอะไรเหมือนกัน ไอ้ที่สงสัยก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง ก็เลยสงสัยที่ยังไม่รู้ จริงไหม ฟังรู้เรื่องหมดไม่รู้จะสงสัยอะไรก็เลยไม่สงสัย กับไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันก็ไม่รู้จะสงสัยอะไรไปกันเพราะมันยังไม่รู้อะไรสักอย่าง นะไอ้ที่สงสัยก็แสดงว่า รู้ครึ่งหนึ่งไม่รู้ครึ่งหนึ่ง อ้าวถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็ศึกษากันต่อนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราไม่ได้เคย ศึกษาจากใครมาก่อนไม่ได้ฟังจากใครมาก่อน ว่า ว่า ทางปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นั้น เป็นภาวนากิจ ไม่ได้ฟังจากใครอาศัยอะไรฮะ จักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลกุตปาธิ นั่นแหละฮะ ด้วยแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วจึงได้รู้ว่าทางปฏิบัติอันเป็นเหตุเข้าถึงพระนิพพานคือความดับทุกข์นั้นเป็นของประเสริฐมีจริงเป็นภาวนากิจ กิจในทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาคือ ภาวนากิจนี่เราต้องเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะภาวนาหมายถึงอะไร อย่างรู้ในอารมณ์ปัจจุบันบ่อยๆดังการที่เราท่านทั้งหลายนั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอันนี้ทำปริญญากิจนะ ทำปริญญากิจในอริยสัจสี่นะนั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่ง ปัญญานะที่รู้ว่าเป็นรูปนั่งอ่ะ ตอนนี้ปัญญาเกิดครั้งเดียวเนี่ย มันเหมือนได้น้ำหยดเดียวทำอะไรไม่ได้ หุงข้าวก็ไม่ได้ล้างหน้าก็ไม่ได้แปรงฟันก็ไม่ได้ใช้น้ำหยดเดียวอะ ปัญญาเกิดขึ้นเพียงขณะจิตเดียวก็ไม่ได้ ฉะนั้นต้องอาศัยปัญญาเกิดขึ้นบ่อยๆการการยังรู้ความเป็นจริงในอารมณ์ว่าเป็นรูปเป็นนามบ่อยๆแล้วคือปัญญามันเกิดบ่อยๆการทำให้ปัญญาเกิดบ่อยๆยังรู้ความเป็นจริงในปัจจุบันอารมณ์บ่อยๆนั่นเรียกว่าภาวนากิจ เรียกว่าภาวนากิจ อย่างที่บอกแล้วส่วนมากเราเข้าใจคำภาวนาคลาดเคลื่อน ภาวนาว่าพูดภาวนาว่าโท ภาวนาว่ายุบภาวนาว่าพอง ภาวนาว่าหนออะไรเงี้ยนะ มัน ไม่ถูกต้องโดยเหตุผลนะ ฉะนั้นมันก็หลงคงจะพูดดังไม่ได้ เราตั้งใจแล้วจะไม่เบียดเบียนใคร แต่การพูดให้ถูกต้องตามความจริงของเหตุผล มันก็มีการกระทบกระเทือนกัน แต่ไม่มีเจตนาต้องการให้กระทบกระเทือนใคร แต่ถ้าใครมาถามผมก็ต้องบอกว่า อย่างนั้นไม่ถูกต้อง อย่างเช่นรายการเสียงธรรมจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมฮะ มีคนถามมา ว่าการ กำหนดว่ายุบหนอพองหนอเนี่ยเป็นวิปัสสนาไหม ผมก็บอกว่าไม่เป็น วิปัสสนาต้องมีรูปมีนามเป็นอารมณ์มียุบมีพองเป็นอารมณ์ไม่ได้ ยุบพองเป็นอารมณ์ได้แต่มันไม่ใช่วิปัสสนาวินี่แปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่ารู้รู้แจ้งว่าเป็นรูปเป็นนามนั่นแหละ คือวิปัสสนา รุ่งเช้าถูกเรียกเข้าพบทันที ท่านเจ้ากรม ทำไงได้พบก็ต้องพบ ท่านอาจารย์รู้ไหมครับ ว่าท่านเจ้าคุณโชดก เป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนารู้ ท่านอาจารย์รู้ไหมครับว่าเจ้าคุณโชดกจบปริญญาเก้ารู้ แต่ว่าท่านครับ ยุบหนอพองหนอไม่มีในพระไตรปิฎก แต่วิปัสสนามีในพระไตรปิฎก แล้วในพระไตรปิฎกอธิบายไว้ด้วยว่าวิปัสสนามีอะไรเป็นอารมณ์ วิปัสสนาต้องมีรูปมีนามเป็นอารมณ์ ไม่ได้มียุบพองเป็นอารมณ์ เงียบเลย เอางี้ดีกว่าท่านนายพล หาคนอื่นจัดเถอะรายการนี้ผมไม่สามารถจัดได้ ถ้าจะให้ผมโกหกประชาชนว่าวิปัสสนามียุบพองเป็นอารมณ์ ผมไม่จัด ลาแล้วครับ ลาจริงๆ แต่ก็วันนั้นถึงวันนี้นะฮะยังไม่เจอหน้ากันเลย แต่เขาก็ส่งวิปัสสนามาให้ผมเลย วิปัสสนาท่านเจ้าคุณโชดก ส่งทางไปรษณีย์มาให้เล่มบันเล่ม ผมก็ไม่ได้ขอบคุณเขาใจดำน่าดู <laughs> ฉะนั้นเรามีหลักเกาะ ถูกคืออะไร ผิดคืออะไร เรามีหลักเกาะ อิทะภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหารติ อาตาปีสติมาสัมปชโน วินัยโลเกโทมนัสสัง วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง นี่คือหลักในการตัดสินว่าเป็นวิปัสสนาหรือไม่เป็นวิปัสสนา เรามีบาลีรองรับ เอาไว้ตัดสินได้ว่าเป็นวิปัสสนาต้องไม่ผิดจากคำว่ากายเยกายานุปัสสิวิหรติ ยาอาตาปีสติมาสัมปชาโน วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังต้องไม่ผิด ประโยคนี้ ถ้าผิดไปจากประโยคนี้ก็ไม่ใช่วิปัสสนา ฉะนั้นผมบรรยายทั้งหมดนี้ผมจึงทิ้งบาลีไม่ได้ ต้องยกบาลีให้ท่านดูว่าคำนี้แปลอาโลโกอุตปาธิแปลว่าแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วใช่เขาแปลไว้เรียบร้อยแล้วในสวดมนต์เจ็ดตำนานสิบเอ้ยขออภัย ในสิบสองตำนานหรือสวดมนต์ฉบับหลวงอาโลกะนี่แปลว่าแสงสว่าง และแสงสว่างที่ว่านั้นไม่ใช่แสงสว่างของอาทิตย์ดวงจันทร์ แต่เป็นแสงสว่างของสติแสงสว่างของปัญญาที่เกิดใน รูปฌาน อรูปฌานในอภิญญา ฉะนั้นสมาธิเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิด รูปฌาน รูปฌานก็เป็นปัจจัยให้เกิดอรูปฌานทั้งรูปฌานอรูปฌานก็เป็นปัจจัยให้เกิดอภิญญาที่หนึ่งคือ ปุเพนิวาสานุสติญาณอภิญญารู้แจ้งอดีตชาติ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นอสงไขยเป็นอนันตชาตินับไม่ถ้วน นั่นคืออภิญญาที่หนึ่งของมหาโพธิสัตว์สิทธัตถะ แล้วทำอภิญญาที่สองให้เกิดด้วยการรูปฌานอรูปฌาน พิจารณาย้อนกลับไปกลับมา ก็เกิดอภิญญาที่สองคือจตุปปาตญาณอภิญญารู้แจ้งชัดกรรมผลของกรรมที่ต้องเกิดอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ละชาติแต่ละชาติและรู้ ปฏิสนธิวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายด้วย ของตนเองด้วย รู้แจ้งอย่างนี้เรียกกันว่าจตูปปาตญาณอภิญญา อาศัยจตูปปาตญาณอภิญญากับปุพเพนิวาสานุสติอภิญญาสองอภิญญานี้จึงได้รู้ชัดว่าอะไรเกิด อะไรแก่ อะไรเจ็บอะไรตายอย่างที่เราสวดชาติปิตุฆาชราปิตุฆานามปิตุฆา เมื่อรู้แจ้งชัดว่านามรูปเกิดนามรูปแก่นามรูปตายก็แน่ใจได้เลยว่าชีวิตของหมู่สัตว์โลกไม่มีอะไรนอกจากรูปกับนามเกิด รูปกับนามตั้งอยู่รูปกับนามดับไปเนี่ยครับต้นเหตุให้เกิดอาสวัคยญาณ นี่คือต้นเหตุให้เกิดอาสวัคยญาณ นั้นความรู้แจ้งอริยสัจสี่ก็ได้ไปจาก ปุพเพนิวาสานุสติญาณอภิญญาตุรูปปาตญาณอภิญญาและอาสวัคยญาณอภิญญา จนกระทั่งรู้ชัด ทุกข์ คือ ขันธ์ห้า คือรูปนาม รูปนามนั่นเองที่เกิดได้แก่ชาติปิทุกขา รูปนามนั่นเองที่แก่ นะ คือชราปิทุกขารูปนามนั่นเองที่เจ็บป่วยพยาธิปิทุกขารูปนามนั่นเองที่ดับไป คือมรณะปิทุกขัง เห็นการเกิดขึ้นเกิดการตั้งอยู่เห็นการดับไปของรูปนามของขันธ์ห้า ตรงนี้แหละครับ เรียกกันว่าปริญญากิจได้เกิดขึ้นแก่พุทธองค์ รู้รูปรู้นามและเห็นการเกิดดับของรูปนาม ตามรู้รูปนามนั่นแหละคือปริญญากิจ นั้นความรู้แจ้งอริยสัจสี่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้รู้แจ้งจากใคร ไม่ได้ฟังใครมาทั้งทั้งที่ไปศึกษาอาราธบทอุทกดาบทได้อรูปฌาน แต่อรูปฌานก็ไปต่อยอดจากที่พระองค์ได้มาตั้งแต่อายุหกขวบคือปฐมฌาน ฉะนั้นเรื่องฌานอาราธบทอุทกดาบทก็ถือว่าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้า เพราะปฐมฌานได้โดยที่ไม่ต้องใครสอน ที่โคนต้นว่า วันรจนาแรกนาขวัญของพระเจ้าสุโธทนะ ได้มาตั้งแต่อายุหกขวบ นั้นหลังจากบำเพ็ญทุกขกิริยาไม่ได้ผลและจึงเปลี่ยนมา บริโภคอาหาร จากนางสุชาดา แล้วก็มาบำเพ็ญเพียรที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก ทรมาน บำเพ็ญเพียรทางกายมาหกปีไม่สำเร็จ บำเพ็ญเพียรทางจิตใจมาเพียงสิบสองชั่วโมง หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า บรรลุ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้เวลาสิบสองชั่วโมง เข้าใจว่าทรมานกายนั่นแหละจะบรรลุได้ใช้เวลาเสียเวลาไปเท่านั้นฮะหกปี หกปีกับสิบสองชั่วโมงมันต่างกันไหม <laughs> ตรัสรู้แล้วแทนที่จะมาเทศนาโปรดเจ้าของข้าวมัทุปายาต เปล่า เพราะอะไรเพราะอุปนิสัยของสุชาดาไม่มีรองรับการแสดงธรรมเทศนาได้ ดังนั้นการจะแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกจึงต้องตรวจอุปนิสัย เห็นมีผู้มีอุปนิสัยคือท่าน อาราลดาบทกุฏคดาบทถ้าได้ฟังธรรมะของเราวันนี้ก็จะได้บรรลุวันนี้ แต่ว่าเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์เสียชีวิตไปแล้วก็ไปเกิดในชั้นอารูปพรหมแล้วไปเทศนาโปรดก็ไม่ได้เพราะไม่มีจักขุประสาทไม่มีโสตประสาท รับฟังธรรมะไม่ได้ นั้นการจะรับฟังธรรมะได้รู้แจ้งธรรมะได้นั้นต้องมีทั้งรูปทั้งนามนะ รูปคือจักขุประสาทต้องเห็นพุทธเจ้า นามอโสตประสาทก็ต้องได้ยินเสียงของพุทธเจ้า นั้นจักขุประสาทก็ไม่มีโสตประสาทก็ไม่มีหทัยวัตถุก็ไม่มีที่ตั้งเกิดของจิตใจก็ไม่มี ตกลงหมดโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะจากพุทธเจ้า นี่ฮะ นะ อ้าวตกลง นะ กัตยานิทุกขริยสัจจะ พุทธเจ้าก็ได้อย่างรู้แล้ว ว่ากิจที่จะต้องทำอีกไม่มี นะ นั่นก็อาศัยความรู้แจ้งจากดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิชาได้เกิดขึ้นแล้ว อาโลโก คือรู้แจ้งแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว ว่านิพพานเป็นของประเสริฐมีจริงเราได้เจริญให้มากแล้ว นี่ฮะท่านทั้งหลายครับ แสดงเหตุของการตรัสรู้ แสดงเหตุของการตรัสรู้ และจะไม่ให้ผมเปลี่ยนนะโมได้ยังไง บาลีไม่เปลี่ยนนะฮะแต่คำแปลจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะเราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ายาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวติปริวัตตังดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ญาณที่รู้แจ้งตามเป็นจริงในอริยสัจสี่ของเรา ที่มีสามรอบอาการสิบสองอย่างนี้ยังไม่หมดจดเพียงใด นะเนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเลเกสพลัมลเกเป็นต้นดูความภิกขุทั้งหลายเราจะยังไม่ปฏิญาณ ว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราเคยได้ยินคำว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใช่ไหมคะ และรู้ไหมว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นคืออะไร เขามีการอบรมกันนะคอร์สละห้าพันแปดพันนะ อนุตตรธรรม ญี่ปุ่น เปิดสอนอนุตตรธรรม แปดพัน คอร์ส เสียดายกระตังไหม มาเรียนกับสัญชัยสลึงเดียวไม่ต้องเสีย <laughs> แล้วเอาบาลีรับรองไว้ให้ด้วย ว่ายาวกีวัจจะเมภิกขเวเมสุจตุวสุอริยสัจเจสุเอวติปริวัตัง ทวาทสากาลัง ตราบใดที่ความรู้แจ้งอริยสัจสี่ของเรานะ ยังไม่บริสุทธิ์หมดจดเพียงใด เราจะไม่ประกาศว่าเราคือเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเพียงนั้น ต่อเมื่อ อ่า ต่อเมื่อ ค่ะ ประกาศเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ายะโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวติปริวัตตังทวาทสากลังญาณสนัง สุวิสุทธัง ดูความภิกขุทั้งหลายญาณที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ของเรา ที่มีสามรอบอาการสิบสองอย่างนี้ได้หมดจดแก่ตถาคตอย่างนี้ ได้หมดจด โสดาบันก็ยังไม่หมดจด สกทาคาก็ยังไม่หมดจด อนาคาก็ยังไม่หมดจด อรหังจึงบริสุทธิ์หมดจด นั้นคำว่าไม่บริสุทธิ์หมดจดหมายถึงว่ายังไม่ถึงอรหัง ต่อเมื่อถึง ญาณอันมีสามรอบการสิบสองปรากฏถึงสี่รอบ ถือว่าบริสุทธิ์หมดจด กิเลสมีทั้งหมด ว่าโดยจิตมีสิบสอง อกุศลจิตสิบสอง โสดาปฏิมรรคประหารโลภะทิฏฐิกตะสัมปยุตสี่ วิจิกิจฉาสัมปยุตหนึ่งประหารได้ห้านะ กิเลสนิพพานได้ห้า สกทาคามิมรรคทำให้อกุศลจิตที่เหลือนั้นลดกำลังลงเหลือครึ่งหนึ่ง อนาคามิมรรคประหารโทสะได้สอง ยังเหลือทิฏฐิคตะวิปยุตสี่กับอุทยสัมปยุตอีกหนึ่ง อรหัตตมรรคประหารทิฏฐิคตะวิปยุตสี่กับโมหะสัมปยุตอีกหนึ่ง หมด หมด ฉะนั้นรอบที่สี่ ประหารอกุศลจิตได้หมดไม่เหลือ เมื่อประหารอกุศลจิตได้หมดไม่เหลือแล้ว จึงประกาศได้ว่าเราคือ ตถาคต จึงปฏิญาณว่าเราคือ สัมมาสัมโพธิญาณ
เราคือผู้รู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่พูดตามหลักเลยนะ ฉะนั้นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือรู้แจ้งอริยสัจสี่อันมีสามรอบอาการสิบสอง บริสุทธิ์หมดจด บริสุทธิ์หมดจดก็คือสามรอบอาการสิบสองเกิดขึ้นสี่ครั้ง ครั้งเดียวไม่บริสุทธิ์หมดจด ต้องสี่ครั้งถึงจะบริสุทธิ์หมดจดนะ เอาละผมใจหายวาบเลยเห็นนั่งหาวกันเป็นแถว ปัญญารู้เห็นได้เกิดขึ้นแก่ตถาคตว่าความหลุดพ้นของเราไม่เสื่อมสูญ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีกแล้ว ใจหายไหมครับไม่ต้องเกิดอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ใครแช่งเราว่าขอให้มึงได้ผุดได้เกิดละเครื่องนักใช่ไหม <laughs> แต่แหม ถ้ามันเป็นไปตามอย่างคนแช่งได้นะสบายเลยนะ ไม่ต้องเกิดอีกต่อไป การเกิดเป็นทุกข์ทุกคราวใช่ไหมครับ ไม่ต้องเกิดก็คือไม่ต้องทุกข์ อ่า ดังนั้นการที่จะไม่ต้องเกิดเนี่ยไม่ใช่ของง่าย การเกิดเนี่ยมันเป็นของง่ายการไม่เกิดเนี่ยเป็นของยาก การเกิดเนี่ยไม่ต้องทำหรอกมันพร้อมที่จะเกิดอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุให้เกิดแต่มันมีอยู่ตลอดเวลาคืออวิชชา การที่จะไม่ให้เกิดอีกต่อไปนะมันเป็นของยากเพราะการดับอวิชชาได้หมด เป็นของยาก และก็มีในวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติ การดับขันธ์ห้าให้หมดไปก็มีไม่ได้ นะ เพราะนั้นก็ขอให้เราได้ใจ ว่าภพใหม่ไม่มีอีกพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสธรรมจักร อย่างนี้แล้ว ก็ภิกขุปัญจวัคคีย์ได้ปลาบปลื้ม พา
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรานันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้นะจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวพร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย